โตสุดท้ายแล้วปูตัดสินใจให้เด็ดขาดนะปูนะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดให้แน่วแน่ ว่าจะให้ลูกให้หลานให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมตัวไหนกันแน่เอาละครับ ปูรับตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บครับแสดงว่าปูให้แน่นอนครับโตสุดท้ายดีครับสาธุสาธุเอ้าจะเป็นสองหนึ่งอะไรครับแต่ผมขอภาวนาให้เป็นสองหนึ่งห้าหรือสองหกเอาละครับเอาละครับ ได้เลขห้าจริงๆครับ
อ้าว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับผมก็ได้เดินทางครับมาที่วัดร้างกลางป่านะครับเนาะมาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภ กับองค์ศิลามหาโชคครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก่อนสิขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่สองนะครับเนาะเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมก็ต้องมาบอกกล่าวเนาะวิญญาณของพระ ที่สิงสถิตอยู่ที่กุฏิแห่งนี้ซึ่งผมสันนิษฐานว่า เป็นกุฏิของเจ้าอาวาสครับท่านผู้ชมครับตามมาครับมาบอกกล่าวนะครับเนาะมาบอกกล่าววิญญาณครับสาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณของเจ้าอาวาส หรือของพระที่สิงสถิตอยู่ณกุฏิแห่งนี้ปนี้ผู้ขาสิมาขอโชคขอลาภก็ขอให้วิญญาณที่อยู่กุฏิแห่งนี้ จงเปิดโชคเปิดลาภ โดยให้เป็นเลขธูปเด้อ ให้เข้าในเลขธูปแล้วก็เลขจากบาทสามตัวและสองตัวถ้าหากว่างวดนี้เขาทั้งสองตัวสามตัวผู้ขาสีน้ำเครื่องไหวมาถวายสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นเป็นรูปภาพเนาะอยู่ข้างในเป็นรูปภาพ อันนี้แสดงว่าแต่ก่อน เป็น วิญญาณของพระเจ้าหวายอยู่ครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณรับทราบแล้วเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามมาครับเนาะตามไปที่ศาลาลาครับไปบอกกล่าววิญญาณของเราเนาะ หมายของเราเข้ามา เออ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาหอดปรับเพิ่นกับทักทายนะครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเด็กผู้ขาอ่ะบ่ได้มาลบหลู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผู้ขามาเพื่อ ขอโชคขอลาภครับ มองนี้นะครับเนาะเป็นศาลาร้างครับท่านผู้ชมครับเป็นศาลาร้างชาวบ้านก็บอกว่ามีวิญญาณพระสิงห์อาทิตย์อยู่ที่วัดร้างแห่งนี้นะครับเนาะ บอกกล่าวเนาะสาธุสาธุ มีผู้ขาเขามหาปู่องค์ศิลาก็ขอให้วิญญาณของพระที่วัดห้างนี้จง สิงสถิต ไปร่วมพลังกันอยู่กับปู่องค์ศิลาเด้อสาธุสาธุ ในผู้ขาสิขอเป็นเลขเนาะเป็นเลขจากธูป เป็นเลขจากธูปแล้วก็จะ ขอเป็นเลขจากบาทก็ขอให้วิญญาณทั้งหลายของพระนี้อยู่นี้จงเปิดโชคเปิดลาภเอาละครับท่านผู้ชมครับเจ้า บาทขยับครับแสดงว่าวิญญาณของพระมารับรู้ครับ ครับท่านผู้ชมครับหมากระเฮา ยังคือว่าแวบๆไหมหรือว่าเป็นวิญญาณ แป๊บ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 ดีครับหรือว่าวิญญาณเอ้ยหรือว่าวิญญาณมันสิงอยู่นี่โอ้ สาธุสาธุผู้ขาเดี๋ยวมาลบหลู่เด้อถ้าหากว่าวิญญาณสิงสถิตอยู่ตรงอาชีพของนี้ก็ขอให้รับรู้รับทราบ จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางหมดวันที่สองเด้อขอให้เข้าตรงๆแม่นๆหันคือกรณีผู้ขาก็สิได้นำ เครื่องไหว้ต่างๆเอามาถวายวิญญาณน้องพอน้องพีที่พระธาตุเลยสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับ เข้าไปหาปู่องค์ศิลาเนาะครับเนาะ โอ้โหแป๊บๆเมื่อกี้นี้ นี่ใช่ ถอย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 เนาะ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับตามมาครับตามมา ตา ครับท่านผู้ชมครับเป็นวัดร้างจริงๆนะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเนาะกับมีบาป เลี่ยงกันสากลาครับซึ่งแต่ก่อน วัดแห่งนี้ครับมีพระภิกษุ รวมกันเป็นร้อยๆรูปนะครับเนาะ เป็นร้อยๆรูปให้สังเกตจากบาตรครับท่านผู้ชมครับ แต่ตอนนี้เป็นวัดร้างครับไม่มีพระภิกษุอาศัยแม้แต่รูปเดียวแล้วเนาะ ซึ่งชาวบ้าน กะเล่าให้ฟังว่ามีวิญญาณของพระ อยู่ตรงกุฏิร้างนี้ กลางค่ำกลางคืนครับเห็นพระออกบิณฑบาตครับเป็นสิบสิบรูปครับคงจะเป็นอ่า อาจจะเป็นวิญญาณของพระครับเนาะ เอาครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณของพระที่วัดห้ามเลยครับเพิ่นรับรู้ครับท่านผู้ชมครับป๊าดเสียงเอียงเป็นเสียงเอียงหมาก็เห่าพ่อหมาครับ แสดงว่าหมาต้องเห็นวิญญาณแน่นอนครับสาธุเด้อสาธุเอาละบาดนี้ หากหากว่าวิญญาณของพระที่กุฏิร้างวัดแห่งนี้รับรู้รับทราบก็จงออกมาและกลับไปร่วมพลังกับปู่องค์ศิลา ถ้าเข้าตรงๆจากได้อีกยังคำว่าเข้าฝันครับท่านผู้ชมครับตามมาครับตอนนี้จะพาท่านผู้ชมไปหาปู่องค์ศิลามหาโชคครับตามมาครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับเนาะ ปู่องค์ศิลามหาโชคครับตอนนี้สัปเหร่อมันกะ ถ่าอยู่นะครับเนาะรออยู่
ว้าวเสาคือ
ที่ใส่ที่หัวแต่สัปเหร่อ
เท่ยังว่า
อืม
บางทีคำบางทียึดไปพวกมัน
อืม
เป็นแนวมัน
เป็นสีเนาะ เอา ชุด บอกกล่าวเพิ่นก่อน
มา แม่นมาเที่ยวหลังยังมาคำ
แม่พอส่วนมันก็คำเนาะครับเนาะ
ไว้ แม่น ก็มันหนักหนักหนักแห้ง
ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นชุดที่จะถวายปู่องค์ศิลาครับเนาะเป็นน้ำแดงครับท่านผู้ชมครับ เสียงอหย่างสับเปลือนะ
อ่า
เสียงอหย่าง
เรื่องยัง อันนี้ลงน้ำมูลบ่
คือดังแห้งถูกไหม ป๊าด หรือว่า เอาละครับท่านผู้ชมหรือว่าองค์ศิลามหาโชคเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์เนาะครับเนาะ
เรื่องดังไว้ที่
น่าเห็นบอก ยะ
แล้วแต่เสียงสร้าง
เอาครับผมสิถวายน้ำแดงแล้วเนาะ เป็นน้ำแดง นะครับเป็นน้ำเปล่านะครับเนาะเป็นน้ำเปล่า สาธุสาธุครับเอาละเป็นพวงมาลัยนะครับเนาะ พวงมาลัยเอาถวายให้กับปู่องค์ศิลาครับ สาธุเด้อปู่เด้อนี่ก็เป็นดอกกุหลาบ เป็นธูปเป็นเทียนเป็นดอกกุหลาบครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นอะไรผมยังไม่รู้นะครับเนาะ เป็นอะไรผมยังไม่รู้โอ้ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเสียงเอียงเหรอวะ หรือว่าเสียงพม่าหรือว่าเสียงเขมรเขาลบอันนี้ไหม ป๊าดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อให้บ่ตึกตึกถล่ม
สนใจนะครับเนาะ
โอ้
เดี๋ยวผมสิ ผูกผ้าแดง เอาละนี่แหละครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับเนาะ น้ำเปล่าน้ำแดง จุดธูปจุดเทียนครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ผมก็ได้ถวายน้ำแดง น้ำเปล่าให้ปู่วันนี้ก็สิอัญเชิญ องค์ศิลามหาโชค พร้อมทั้ง วิญญาณทั้งหลายของพระที่สิงสถิตอยู่หมู่นี้แล้วเนาะให้ออก มาครับ ออกมา ออกมา รับรู้ แค่ไหนก็ขอให้ลูกให้หลานได้เพิ่งบารมีเด้อปู่องค์ศิลาสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวัสนิวาเสนะจุปนะหิเตนะวายมตังเชเตปิมังอุปลัมทุกิจปุเพวัสนิวาเสนะจุปนะหิเตนะวายมตังเชเตปิมังอุปลัมทุกิจปุเพวะสนิวาเสนะจุปนะหิเตนะวายมตังเชเตปิมังอุปลัมทุกิจสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิจุดธูป ก่อนเนาะ จุดธูปไว้ก่อนแล้วมาลุ้นกันทีหลังว่าปู่องค์ศิลางวดประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมพศ หกแปดนะครับเนาะว่าปู่องค์ศิลาใส่ตัวไหนครับจ้าสาธุเด้อเอาละปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดก็ขอให้ปู่จงเสกโชคเสกลาภลงให้ถูกทั้งสามตัว ให้ปู่ ไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากบ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชาย สีงามสีสวยขี้ลายขี้เลต่ำดำสูงกระสาง ให้หมุนเลขจากกองสลากมาตกอยู่ในธูปทั้งสามตัวสาธุสาธุเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ปุเพวัสนิวาสนจุปันนะหิเตนไว้เอ็มตังเชติปลังอุปลังทุกิจปุเพวัสนิวาสนจุปันหิเตนวามตังเชติปลังอุปลังทุกิจสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นธูปมหาโชคของปู่องค์ศิลามหาโชคครับงวดประจำวันที่สองครับเนาะ เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสาธุสาธุอ่ะผมสิเสียบนี่ครับเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันนะครับเนาะก่อนจะมาลุ้นในธูปผมสิขอเป็นเลขบาทก่อนนะครับเนาะขอเป็นเลขบาทก่อน ขอต่อหน้าปู่เลยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ก่อนจะลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ มาลุ้นเลขบาทกันครับคุณผู้ชมครับ เอาละปู่ ปุเพวัสนิวัสนจุปนะหิเตนวังตเชติปนังโอปนังตุกิจปุเพวัสนิวัสนจุปนะหิเตนวังตเชติปนังโอปนังตุกิจปุเพวัสนิวัสนจุปนะหิเตนวังตเชติปนังโอปนังตุกิจสาธุสาธุปู่เอาละปู่ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวไหน เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวก่อนนะปู่เด้อสองตัวก่อน ให้ปู่จำไว้ว่าเลขออกวันที่สองเดือนพฤษภาคมไม่ใช่วันที่หนึ่งวันที่สองเด้อปู่เด้อปีพศหกแปดครับเวลาเลขออกประมาณ สิบห้าจุดสี่สิบ นาทีพอประมาณ สาธุปู่เอาละปู่ป่ะนี่ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดเลขงวดนี้ก็ขอให้ปู่จงยิบโชคยิบลาภเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวแล้วปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ปู่ให้แล้วครับตัวแรกครับตัวแรกตัวแรกตัวแรกครับเอาแล้วครับ ปู่ให้แล้วครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับปู่ให้ตัวแรกเป็นเลขสามครับเนาะเป็นเลขสาม
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
ต่อไปเป็นตัวที่สองนะปูนะ
เสียง
ท่านผู้ชมครับ
เสียงยังเนาะ
เสียงอะไรครับ ดับไปแล้ว
เสียงหยัง
มาขอกับปูก็เกิดมหัศจรรย์เกิดปาฏิหาริย์ครับ เสียงฝ่าคำล่ามครับฝนก็ขึ้นตกหน้าแดดที่เปลี่ยนอยู่เอาละปูไม่ต้องลังเลใจปูตัวที่สองนะปูนะ จะให้ตัวไหนก็หยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานด้วยปูเออสาธุสาธุเอาละปูงวดนี่ถ้าเขาสองตัวสามตัว ลูกสิน้ำไก่หนึ่ง มาถวายปูพร้อมทั้งอาหารข้าวหวานด้วยปูเออสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่สองครับเนาะตัวสุดท้ายสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล สองตัวครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นสามอะไรครับเอาอีกแล้วเป็นเลขห้าครับเป็นสามห้านะครับนะ
อืมสามห้า
หรือว่าจะออกตัวนี้จริงๆสามห้า ขออยู่บ้านเนี่ยพอ มหาบุญเพ่งเด็กลางก็ได้หาสามสามหา
แม่น
เอ๊ะปูศิลาก็ให้สามหา ครับ เพิ่นให้แล้วครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิขอเป็นเลขสามตัว ขอเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งนะปูเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขหน้าไม่ต้องการ
เออโอ้ย
ลูกเต้าขอเลขท้ายนะปูเด้อ ถ้าหากว่าปูสิให้จะได้เลขท้ายสามตัวก็จงยิบขึ้นมาเทอลูกเทอลูกเทอลูกให้เรียกกันสักหลักสักหลักสักหลักอย่าให้ซับหน้าซับหลังอย่าให้พิษอย่าให้เพี้ยนอย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต่เดียวนะปูเด้อลูกหลานทุ่นหน่อยปูตัวแรกครับมาลุ้นกันครับว่าปู่องค์ศิลามหาโชคแล้วเนาะที่ให้ตัวใดครับสาธุสาธุตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
ปูให้นะครับท่านผู้ชมครับตัวแรกปูให้นะครับ เป็นเลขสองครับ
เลขสอง
ชัดเจนแล้วเนาะชัดเจนเป็นเลขสองอ่าปูให้แล้วครับเลขสามตัวตัวแรกเป็นเลขสองขออย่างเดียวนะปูเด้ออย่าซับหน้าซับหลังปู แต่ก็อย่าให้แปดดึงเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกปูให้มันต้องตรงเป๊ะโป๊ะโป๊ะเอาละครับตัวที่สองครับมาลุ้นกันครับว่าปู่องค์ศิลามหาโชคครับเพิ่นจะให้ตัวใดครับปาดครับปู่อมยิ้มครับแสดงว่าปู่ให้แน่นอนครับสาธุสาธุตัวที่สองครับ ท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่ง งวดนี้มีหนึ่งบ่
สองหนึ่ง
สองหนึ่งเหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นครับว่าจะเป็นสองหนึ่งอะไรเอา ขอเป็นหนึ่งหากับหนึ่งหกก็ได้เนาะ หนึ่งห้าหนึ่งหกก็ได้
อืม
แล้วแต่
ใช่
ปู่องค์ศิลาจะให้เอาละปู่ โตสุดท้ายแล้วปู่ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะปู่นะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดให้แน่วแน่ ว่าจะให้ลูกให้หลานให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมตัวไหนกันแน่เอาละครับปูรับตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บครับแสดงว่าปูให้แน่นอนครับตัวสุดท้ายดีครับสาธุสาธุเอ้าจะเป็นสองหนึ่งอะไรครับแต่ผมขอภาวนาให้เป็นสองหนึ่งห้าหรือสองหก ถ้าไม่ตรงกับใจผมก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ปู่จะให้นะเอาละครับเอาละครับได้เลขห้าจริงๆครับ
อ้าว สองหนึ่งห้า
อัศจรรย์แท้เห็นบ่
อัศจรรย์เนาะ
ขอเป็นเลขห้ากับเลขหกก็ได้เพิ่นให้คือสองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
เลขยายติ๋ง หนึ่งห้าสอง
เออ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับขอตัวใดได้ตัวนั้น
เอา
แสดงว่าปู่จับลูกเลขห้าใส่มือ
ใช่
สองหนึ่งห้าป๊าด อันตรายนะครับ หนึ่งห้าตรงกับทะเบียนรถผมครับเนาะซึ่ง วันก่อนรถผมกับเด็กไปเฉียวชนครับ ไปเฉียวชน อ่ะกับรถคู่กรณี อ่ะทะเบียนรถผมก็คือหกหนึ่งหนึ่งห้า เอาละครับงวดนี้ครับมีโอกาสครับ ฟันธงครับงวดนี้ต้องมีหนึ่งห้าแน่นอนครับไม่หนึ่งห้าก็หนึ่งหกครับท่านผู้ชมครับ อัศจรรย์จริงๆครับวันนี้นะครับเนาะขอตัวไหนปลูกให้ตัวนั้นครับ เอาเป็นเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวก่อนนะครับเนาะสองตัว
อืมใช่
สองตัวปูให้ครับก็คือสามห้านะครับเนาะเม็ดเดียวสามห้า
อืม สามห้า
อ่ะ สุดยอดจริงๆสาธุสาธุ ส่วนเลขสามตัวครับปูให้ก็คือ อ่าสองหนึ่งห้า
อืม
สองหนึ่งห้า
ใช่
ซึ่ง ผมหยิบลูกแรกเป็นเลขสองเลขสามตัวนะ ลูกที่สองเป็นเลขหนึ่ง
อืม เป็นเรื่องหนึ่ง
ลูกสุดท้ายผมขอภาวนาให้เป็นเลขห้าหรือว่าเลขหก ปรากฏว่าปู่ให้จริงก็คือเลขห้าก็คือสอง หนึ่งห้าครับหากว่าทางผู้ชมจะไปตัดได้เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสองสองห้า อันนี้กะบ่มีปัญหาครับก็ให้ลองไปพิจารณาดูเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าแนวทางของปู่องค์ศิลาถ้าหากว่ามันตรงใจกะลองนำไปพิจารณาดูครับเนาะถ้าหากว่าบ่ตรงใจ กะเลื่อนผ่านเลยครับ เอาละครับ เหลือเลขธูปครับเนาะเหลือเลขธูปที่ผมไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดร้างเห็นไหมครับที่วัดร้างกุฏิร้างวิญญาณของพระต่างๆอ่ะก็ได้เลขธูปมาครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับลุ้นเลขธูป ว่าธูป ของปู่องค์ศิลาและกับวิญญาณพระที่วัดร้างเพื่อจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปนะครับเนาะตัวแรกเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปด ป๊าดครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตัวที่สองครับว่าจะเป็นแปดอะไร รู้สึกว่าเห็นแต่หางโผล่ขึ้นมาเป็นแปดห้าแล้วครับท่านผู้ชมครับแปดห้าอะไร
แปดห้าหรือแปดหก
อย่าว่าแปดหาหนึ่งเลย
แปดห้า
ฮะ ขอขอเป็นแปดห้าหนึ่งนะ แปดห้าหนึ่งได้ไหม ถ้าแปดห้าหนึ่งนี่ผมจะมีความมั่นใจว่า งวดนี้ต้องมีห้าหนึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ ตัวที่สองกำลังโผล่แล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับเนาะ มาลุ้นด้วยกันนะครับเอาละครับ ห้าจริงๆครับแปดห้าจริงๆครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นขอเป็นเลขหนึ่งสาธุสาธุไม่เลขหนึ่งก็ขอเป็นเลขสองเด้อ อ้าว มาลุ้นกันนะครับตัวสุดท้ายว่าจะเป็นตัวไหนครับ แปดห้านะครับเนาะ เห็นไหมครับยิ้มนะครับเนาะ มีรอยยิ้มแล้วก็ ตารับปิ๊บปิ๊บครับแสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับเอาละครับตัวที่สองชัดเจนหรือยัง ปึ๊บ ครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองเริ่มชัดเจนแล้วครับเป็นแปดห้านะครับเนาะ แปดห้า เอาละเหลือตัวสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับเหลือตัวสุดท้ายจริงๆถูกอาจจะไม่สายนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไม่ช้าหน่อยเพราะว่า ลมไม่มีนะครับเนาะลมก็ไม่ค่อยมี อ่ะมานี่ครับ อาจจะเด้อปูเด้องวดนี้เอาละครับรุ่นกันนะครับจะเป็นเลขอะไรนั้นก็ขอเป็นเลขหนึ่งสปูเอ้ย มันสิบริสื่อหลายโตปู เออหากเป็นเลขตัวอื่นก็ซื้อหลายโตปูเอ้ยสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันตัวสุดท้ายจริงๆครับตัวสุดท้ายจริงๆเอาละเอาละสาธุสาธุจงเป็นเลขหนึ่งจงเป็นเลขหนึ่งจงเป็นเลขหนึ่งเพียงเพียง ว้าลุ้นจนเมื่อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
สุดแล้ว
โอ้ยมันนี่ปู่องค์ศิลาคือเด็ดดอกไม้สีแดงงามแต่น้อมันนี่ ป๊าดครับถูกก็ถูกสีแดงบัดนี้เรียกออกก็ต้องแดงจึงครึ่งละ ป๊าดเอาละครับเริ่มใหม่แล้วครับ ลุ้นกันนะครับขอเป็นเลขหนึ่งเด้อขอเป็นเลขหนึ่งปู เอาละปู มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ คือมีหัวขึ้นทางสนบันคือสิเป็นเลขหกกันบ่ เป็นเลขหนึ่งซะปู่จะเป็นเลขหกเถอะ เอาเป็นหาสองก็ได้ไป หรือหาเจ็ดก็ได้ปูไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ ใกล้แล้วนะครับเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วสาธุ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนาะ ทางสัปเหร่อก็ได้นั่งใจจดใจจ่อแล้วครับเพื่อที่จะลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ นั่งลุ้นกันนะครับ นึกว่าสิไปต่างประเทศบ่เมื่อแรงนี้ อ่านะครับนี่ครับเป็นแฟนสัปเหร่อกับลุ้นซอยกันนะครับต่างคนต่างลุ้นเนาะ อ่ะลุ้นเบิ้ง
หัว
เขาไปเบิ้งเบิ้งพี่นางบ้านนี่เป็นยังไงตัวใดคิดว่าเป็นหกบ่ หนึ่งหรือเพิ่นบ่ให้หนึ่งบ่หนึ่งเพิ่นให้ในปิงปองหรือบ่หรือจังใด
บ่มันมีหัวเลยนะ
โอ้ว่าสิเป็นเก่าบ่ หืม เอา
กำลังเห็นหัวเอา
ตัวใดก็ได้แต่ปูสิให้ละ เอาละบ่หาสองกับหาหนึ่งหาหกนี่แล้ววะ หาหกก็ซื้อว่าตรงกับทะเบียนรถอยู่ได้ล่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นหกจริงๆโอ
เป็นหกมั้งนี่
้
โอ้ย
แสดงว่า เลขทูป
เอาเอา
สิเบิดแล้ว
เป็นแปดห้าหก อืมจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาละครับให้ใหม่ไหมก่อนนะครับเนาะ โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับควันขโมงแล้ว
อืม
เป็นหก
ปาด ยะ
เลขหก
โอ้แปดห้าหกครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ทะเบียนรถคือเก่าอีก
อื ม ก็เข้าทะเบียนรถทะเบียนรถ ก็
หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งห้าอาจจะเป็นห้าหกก็ได้ เอาแล้วครับชัดเจนนะครับ
โอ้ชัด
แจ่มแจ้งเจ๋วแจ๋ครับเป็นแปดห้าหกนะครับเนาะ แปดห้าหกครับท่านผู้ชมครับอ่าชัดเจนนะครับเนาะ สาธุสาธุครับ สำหรับแนวทางครับ ปู่องค์ศิลามหาโชคที่วัดร้างกลางป่านะครับเนาะ อ่ะ เพิ่นให้ครับสำหรับงวดประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอาเป็นเลขจากทูบก่อนนะครับเนาะเลขจากทูบที่จุดขอได้ครับก็คือ แปด ห้าหกนะครับเนาะแปดห้าหก
ครับ
ส่วนเลขจากบาทครับ สามตัวครับ เอาเป็นสองตัวนะเนาะเลขจากบาทสองตัวก็คือสามห้าครับ สามห้านะครับเนาะส่วนเลขสามตัวจากบาทครับ ปู่องค์ศิลาครับเพิ่นให้ครับก็คือสองหนึ่งห้าครับ
ครับใช่
อัศจรรย์จริงๆ เพราะว่าช่วงที่ผมหยิบเลขจากบาท ตอนแรกได้เลขสองต่อมาได้เลขหนึ่งและก็อธิษฐานมาขอให้เป็นเลขห้าครับ
ใช่
ปรากฏว่าล่วงหยิบขึ้นมาครับเป็นเลขห้าจริงๆครับถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ของ อ่าปู่องค์ศิลามหาโชคอ่าเพิ่นให้สองหนึ่งหาเนาะ ถ้า ท่านผู้ชมบอกว่าทุนน้อยนะครับเนาะทุนน้อยอยากสลินตัวเดียวครับผมแนะนำนะครับเนาะก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งเม็ดเดียวครับหนึ่งห้าเม็ดเดียวหนึ่งห้าเม็ดเดียวครับอ่ะท่านผู้ชมเห็นกับแคปหน้าจอเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ครับท้ายสุดสุดท้ายนะครับผมก็ขออาราธนานะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่องค์ศิลาและก็วิญญาณของพระพูนครับที่วัดร้างกลางป่านะครับเนาะ จงมาดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมจงมีโชค มีลาภครับและก็ให้สมหวังสมปรารถนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะว่าสิโตหน้าโตหลังใครถืออ่ะว่ารางวัลหน่อยรางวัลใหญ่ใครถือ
ใช่ ใช่
อ่า และก็ให้ มีเงินทองไหลมาเทมา
ครับ
อ่ะแล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ครับ
สำหรับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับซับเลอร์และทีมงานก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
ครับ